สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPad mini 6 นะครับ ตัวล่าสุดเลยเนาะ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเคนะฮะ มาดูเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ ไม่เสียเวลาเนาะ ตัวนี้ติดฟิล์มให้แล้วนะครับ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟิล์มกระจกสวยงามนะครับ เครื่องไม่มีรอยนะครับ เครื่องนี่ประมาณ 2 วันมั้ง <laughs> ประมาณนี้ครับ วัน 2 วัน 3 วันประมาณนี้ครับ เครื่องสวยๆมากๆนะฮะ ดูฮะ ไม่มีรอยนะครับ เครื่องเหมือนออกจากศูนย์มาเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเครื่องเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าจะได้เท่าไหร่ ไม่แน่ใจว่าเครื่องกี่วันเนาะ แต่ไม่นานมากครับ เร็วๆนี่แหละครับ เดี๋ยวยังไงลงรายละเอียดอีกทีให้หน้าเพจนะครับ แต่เครื่องสวยงามมากๆนะฮะ โอ้ย รอยมือผมเยอะ เป็นรอยมือครับนี่นะครับ เป็นรอยมือเนาะ เช็ดแล้วก็ไม่มีนะครับ นี่นะครับ เช็ดไปก็ไม่มีแล้ว โอเคนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันนะครับผม นี่นะครับ เป็น iPad mini รุ่นที่ 6 นะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับ ความจุ 64 GB นะครับ เป็นตัว Wi-Fi นะครับ ปรับแสงลดแสงได้ปกตินะครับ เพราะเครื่องยังใหม่กริบอยู่เลยนะฮะ ทูโทนยังปกติหมดทุกอย่างนะครับ มาถึงเรื่องเสียงดีกว่าเนาะ ฟังเสียงหน่อยนะครับ นี่ครับ เสียงกระหึ่มมากนะครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาถึง การถ่ายรูปนะครับผม นี่นะครับ ผมถ่ายรูปไปดูนะฮะ นะครับ อันนี้รูปที่ถ่ายได้เมื่อสักครู่นะฮะ นี่นะฮะ ชึบ ผมแตะก่อน นี่นะครับ ทำงานได้ปกติทุกฟังก์ชันนะครับ อันนี้มาดูกล้องหน้านะครับ นี่กล้องหน้านะฮะ นี่ภาพที่ถ่ายเมื่อสักครู่นะฮะ นี่กล้องหน้านะครับ ทำงานได้ปกติหมดครับ เครื่องใหม่มากๆนะฮะ เครื่องนี้จะไม่ได้ใช้งานเลยดีกว่านะครับ ถ้ามีไซเคิลแบตเหมือน iPad นี่จะดีมากเลย ให้มีเหมือน MacBook นะฮะ มันจะรู้เลยว่าชาร์จกี่ครั้ง จะชาร์จน้อยมาก แทบไม่ได้ใช้งานเลยนะฮะ โอเคนะครับ เครื่องสวยๆนะฮะ มีมาพร้อมใบเสร็จเลยนะครับ เครื่องสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสี Space Gray หรือสีดำนะครับผม เห็นนะอุปกรณ์ที่มีให้นะก็มีเป็นสายชาร์จนะครับ แล้วก็หัวชาร์จเดิมๆของเขานะครับ แล้วก็มีเป็นตัวคู่มือนะครับผมนี่นะฮะ โอเคนะครับ เครื่องสวยงามครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ใส่ไม่ใช่ใส่ซิมสิ เรียกว่าคุณใช้งานได้เลยนะครับ ซื้อไปนะครับ โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เครื่องสวยงามยังไงก็ท่านใดสนใจก็ ทักเฟซทักไลน์มาได้ครับ หรือไม่สะดวกทักมาก็ โทรมาสอบถามได้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้กันนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม